มีดัมเบลแค่คู่เดียวอยากออกกำลังกายไม่อยากซื้อเพิ่มแล้วพอไหมก็ดีกว่าไม่มีถูกไหมจริงๆถ้าคนออกกำลังกายที่บ้านอ่ะบางคนเขาไม่มีอุปกรณ์เลยใช้แค่บอดี้เวทคำถามก็คือถ้ามีดัมเบลอย่างไรมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่จริงๆเราอยากจะแนะนําไม่ควรมีคู่เดียวเพราะอะไรดัมเบลหนึ่งคู่เนี่ยมันก็ต้องฟิก์น้ําหนักอยู่ที่อาจจะอันนี้ที่ถืออยู่เนี่ยสองจุดห้ากิโลบางท่าเนี่ยเพื่อนๆสามารถออกกําลังกายได้แบบสิบถึงยี่สิบกิโลเลยเพื่อนๆสามารถทําได้แต่ด้วยความที่เรามีดัมเบลจํากัดอ่ะอย่างดีถือ 2อ,อันเลยได้แค่5กิโลอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะ่ะการที่เรามีหลายคู่มันก็จะดีกว่าอยู่แล้วถ้าเราอยากให้กล้ามเนื้อเราพัฒนาเนี่ยเราไม่สามารถใช้น้ําหนักเดียวไปตลอดชีวิตได้คือเราต้อง challenge ร่างกายเราบ้างจริงๆมันไม่ได้แพงนะคะแล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆซื้อไว้ยังไงก็คุม้มเคยใช้แบบที่มันเปลี่ยนน้าหนักอะ่ะส่วนตัวอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันใช้ไม่สะดวกหยิบเป็นคู่มาแล้วย,ยกเลยเงี้ยมันรู้สึกสะดวกกว่าเอาจริงมันก็ไม่ได้กินพื้นที่ในห้องเราหรือว่าในคอนโดเราอะไรอย่างเงี้ยนะ หุ่นดีขึ้นอ่ะเราจะต้องชาเลนจ์ร่างกายตลอดเหมือนกับแบบยกให้หนักขึ้นอย่างวิ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องวิ่งให้เร็วขึ้นหน่อยนานขึ้นหน่อยใช่อะไรเงี้ยก็ทําแบบนี้ทุกอย่างมันดีขึ้นคุมอาหารได้ดีขึ้นยกหนักขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวรูปร่างจะค่อยๆดีขึ้นเราจะรู้สึกเลยแบบมันแข็งแรงขึ้นนะหุ่นเราดูเฟิร์มขึ้นนะ